อาถรรพ์ "ชุดครุยมรณะ ก่อนจะไปรับฟังแอดมินขอไลค์สักสิบไลค์ถ้าหลอนก็กดติดตามหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจถ้ากดแล้วก็ไปหลอนกันเลย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งของที่มีความผูกพันกับเจ้าของจนวันหนึ่งที่เจ้าของเกิดเสียชีวิตไปแล้ว แต่ดวงจิตของเขากลับยังผูกพันกับของสิ่งนั้นอยู่โดยไม่ยอมไปไหน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเอก เอกเรียนจบจากสถาบันราชภัฏแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เขากำลังจะเข้ารับพระราชทานปริญญาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ซึ่งทางมหาวิทยาลัยก็ประกาศให้บัณฑิตมารายงานตัว เพื่อรับทราบกำหนดการซ้อมและวันรับจริง รวมไปถึงเช่าชุดครุยหรือถ้าหากใครจะไปเช่าเองก็สามารถทำได้ โดยที่เอกเลือกจะไปเช่าที่ร้านเพราะคิดว่าคงสะดวกกว่าตอนที่จะเอาไปคืน เมื่อเอกไปทำเรื่องรายงานตัวกับมหาวิทยาลัยเสร็จเรียบร้อย เขาก็ถ่ายภาพตัวอย่างชุดครุยของคณะเพื่อไปเช่าที่ร้านใกล้ๆบ้าน เอกไปถึงร้านเช่าชุดครุยในช่วงเย็น เขาเอาภาพตัวอย่างชุดครุยให้กับเจ้าของร้านดู จากนั้นก็วัดตัวเพื่อหาไซส์ชุด เจ้าของร้านสั่งให้พนักงานไปหาชุดหลังร้านมาให้เอกลองทั้งหมดสองไซส์ จากนั้นพนักงานของร้านก็ออกมาพร้อมชุดครุยตามที่เจ้าของร้านสั่งไปแต่ได้มาเพียงชุดเดียวเท่านั้น พอเอกลองแล้วก็ปรากฏว่าชุดที่นำมาให้ลองนั้นเล็กไป เขาสังเกตเห็นพนักงานมาซุบซิบอะไรกับเจ้าของร้านอยู่พักหนึ่งแล้วก็หายเข้าไปหลังร้านอีกรอบและกลับออกมาพร้อมชุดครุยอีกชุดติดมือออกมาด้วย คราวนี้เอกลองใส่ชุดครุยได้พอดีเป๊ะก็เลยตกลงเช่า ตอนนั้นเจ้าของร้านกับพนักงานก็มองหน้ากันไปมาพร้อมกับบอกเอกว่างั้นอีกสองวันค่อยมาเอาชุดก็แล้วกัน ขอส่งไปซะก่อนเพราะชุดนี้เก็บไว้นานแล้ว เอกก็ตกลงตามนั้นเพราะว่าไม่ได้รีบใช้อะไร แถมดีซะอีกที่ได้ชุดซักใหม่ๆเพราะกว่าจะได้ใช้ก็อีกเกือบอาทิตย์ จากนั้นเอกก็วางเงินมัดจำพร้อมทั้งจ่ายค่าเช่า เวลาผ่านไปสองวันวันนั้นหลังเลิกงานเอกก็ขับรถมารับชุดครุยที่ร้านในช่วงหัวค่ำ พอรับมาเขาก็นำไปแขวนไว้ที่หลังเบาะคนนั่งแล้วสิ่งแปลกๆก็เกิดขึ้นเพราะในขณะที่เขากำลังขับรถกลับบ้านนั้น เอกรู้สึกราวกับว่ามีคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ บางครั้งตอนมองกระจกหลังเขาเห็นเงาเหมือนมีคนนั่งอยู่ที่เบาะหลัง แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่มีใคร เขาคิดไปว่าอาจจะเป็นชุดครุยที่แขวนอยู่ก็ได้ที่ทำให้ดูเหมือนมีคนอยู่ที่เบาะหลัง พอเอกขับรถถึงบ้านเมื่อเขาเอารถเข้าไปจอดในบ้านหมาที่เลี้ยงเอาไว้ก็ส่งเสียงเห่าหอนกันใหญ่ ซึ่งปกติแล้วหมาพวกนี้จะวิ่งเข้ามาเล่นกับเอกทุกครั้งที่เขากลับบ้าน แต่คราวนี้มันกลับวิ่งหนีไปแอบพร้อมกับเห่าหอนแบบไม่มีเหตุผล แต่เอกก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเหนื่อยจากการทำงานและอยากจะขึ้นไปอาบน้ำนอนแล้ว หลังจากที่เอกขึ้นมาบนห้องเขาก็เอาชุดครุยไปแขวนไว้ที่หน้าตู้เสื้อผ้า จากนั้นก็เข้าห้องน้ำไปอาบน้ำเมื่ออาบน้ำเสร็จเอกก็เตรียมตัวเข้านอน เขานั่งบนเตียงพร้อมกับมองไปที่ชุดครุยเพราะรู้สึกแปลกๆแต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไร ด้วยความง่วงเขาเลยล้มตัวลงนอนและหลับไป คืนนั้นในขณะที่กำลังหลับอยู่เอกฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดครุยแล้วมายืนจ้องมองเขาอยู่ที่ปลายเตียง ในฝันผู้ชายคนนั้นไม่พูดไม่จาเอาแต่ยืนนิ่งจ้องมองมาที่เขาเหมือนกำลังโกรธ ร่างยามวิกาลผู้นั้นยืนจ้องเอกอยู่นานจนเอกสะดุ้งตื่นพร้อมกับมองไปที่ชุดครุยที่แขวนไว้กับตู้เสื้อผ้า ปรากฏว่าชายคนที่อยู่ในฝันกลับมายืนอยู่ที่หน้าตู้เสื้อผ้าในท่าทางเดียวกันกับในฝันยังไงอย่างนั้น เขาตกใจสุดขีดและพยายามจะร้องออกมาแต่ก็ไม่สามารถร้องออกมาได้ เพราะว่าร่างกายของเขาขยับไม่ได้อาการคล้ายกับโดนผีอำ เอกจึงตัดสินใจหลับตาสวดมนต์จนเผลอหลับไปและพอเขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า มองไปที่ตู้เสื้อผ้าก็พบว่าชุดครุยยังคงแขวนเป็นปกติไม่มีอะไร ทำให้เขาลังเลว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เป็นความฝันหรือเรื่องจริงกันแน่ วันนั้นเป็นวันหยุดของเอกพอดีเขาจึงเอาเรื่องที่เกิดขึ้นมาเล่าให้กับพ่อและแม่ฟัง ในขณะที่คุยกันอยู่ที่ชั้นล่างนั้นเอกรวมถึงพ่อแม่ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่บนห้องนอน นั่นทำให้ทั้งสามคนเงียบนิ่งฟังเสียงนั้นอยู่สักพักแล้วเอกจึงตัดสินใจเดินขึ้นไปดูบนห้องว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไรกันแน่ พอเอกเดินขึ้นไปถึงหน้าห้องนอนของเขาแล้วค่อยๆแง้มประตู เพื่อดูว่าเป็นเสียงใครที่เข้ามาเดินอยู่ในห้องของเขา ซึ่งในเวลานั้นก็ยังคงได้ยินเสียงฝีเท้ากำลังเดินอยู่ภายในห้อง แล้วเขาก็ใจหายวูบเมื่อทันทีที่ประตูเปิดออก เขาเห็นอะไรบางอย่างลักษณะเหมือนคนใส่ชุดสีดำเดินวูบหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานพ่อกับแม่ของเอกก็เดินตามขึ้นมา พอทั้งคู่เห็นเอกยืนตัวแข็งทื่ออยู่ที่หน้าประตูจึงเข้าไปสะกิดถามเอกว่าเกิดอะไรขึ้น และเมื่อเขาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อของเอกเลยบอกว่าให้เอาชุดครุยไปคืนที่ร้านซะ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนที่เอกเอาชุดครุยเข้ามาในบ้านพ่อกับแม่ก็รู้สึกว่ามันแปลกๆเลยสรุปกันว่าน่าจะมาจากชุดครุยนี้แน่ๆหลังจากนั้นเอกก็ได้นำชุดครุยไปคืนที่ร้านพร้อมกับถามเจ้าของร้านว่า ชุดครุยนี้มีประวัติอะไรหรือเปล่า และก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่บ้านให้เจ้าของร้านฟังด้วย พอเจ้าของร้านฟังจบเขาจึงเล่าให้ฟังว่า ชุดครุยที่ให้เช่าไปนั้นเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเคยมีบัณฑิตเช่าไป และตอนที่จะเอามาคืนนั้นเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตพอดีจากนั้นญาติผู้ตายก็นำชุดมาคืนให้กับที่ร้าน และเหตุการณ์หลังจากนั้นคือเมื่อมีคนมาเช่าชุดครุยนี้ไปทีไรก็มักจะเจอกับเหตุการณ์คล้ายกับที่เอกเจอกันทุกคนจนสุดท้ายทางร้านเอาชุดนี้เก็บไม่ให้เช่ามาสองปีแล้ว ล่าสุดที่เอาออกมาให้เอกเช่าเพราะคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว มันนานมากแล้ววิญญาณของบัณฑิตคนนั้นน่าจะไปผุดไปเกิดแล้ว เมื่อเจ้าของร้านเล่าที่มาที่ไปของชุดครุยให้เอกฟังจบเขาก็กล่าวขอโทษขอโพยเอกเป็นการใหญ่ แถมบอกกับเอกว่าจะตัดชุดใหม่ให้เอกใส่แทนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพื่อเป็นการขอโทษ ซึ่งเอกก็ตอบตกลงเขาไปและหลังจากนั้นเขาก็ไปทำบุญให้กับดวงวิญญาณของชายที่มากับชุดครุยนั้นด้วย จนกระทั่งปัจจุบันนี้เอกก็ไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรอีกนับจากนั้นมา